คุณเคยรู้สึกไหมว่าโลกทุกวันนี้ดูวุ่นวายเหลือเกิน ข่าวร้ายเต็มไปหมดสงครามยังไม่จบ ความเกลียดชังยิ่งขยาย เราพยายามแก้ปัญหาภายนอกมากมาย แต่เหมือนโลกก็ยังไม่สงบลงเสียที บางทีสิ่งที่โลกต้องการอาจไม่ใช่กฎหมายใหม่ แต่คือจิตใหม่ของมนุษย์ คุณอาจคิดว่าฉันแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง จะเปลี่ยนโลกได้ยังไง แต่ความจริงคือทุกครั้งที่คุณหลับตาเข้าสู่ความสงบ โลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะจิตของคุณไม่ได้แยกขาดจากจิตของใครเลย เราทุกคนคือคลื่นเดียวกันในมหาสมุทรแห่งจิตสำนึก มีสิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ และนักจิตวิญญาณทั่วโลกค้นพบ เรียกว่าสนามจิตรวมหมู่ เมื่อผู้คนจำนวนมากรวมจิต อยู่ในภาวะสงบในเวลาเดียวกัน คลื่นพลังแห่งความนิ่งและความรัก จะถูกส่งออกไปยังทุกสิ่งรอบตัว เหมือนคลื่นน้ำในทะเลที่ขยายออกเป็นวงกว้าง งานวิจัยหลายชิ้น ในสหรัฐอเมริกาอิสราเอลและยุโรป พบว่าเมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งทำสมาธิ พร้อมกันในเมืองใหญ่ อัตราอาชญากรรมลดลงอุบัติเหตุลดลง และความรุนแรงในสังคมลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อประชากรเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หนึ่งทำสมาธิพร้อมกัน ทั้งเมืองนั้นจะเข้าสู่ความสงบ มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันไม่ใช่เรื่องลึกลับแต่มัน คือพลังของจิตที่ประสานกัน เมื่อเราจูนคลื่นจิตให้ตรงกัน โลกทั้งใบก็จะเริ่มเปลี่ยนคลื่นตาม มีเรื่องเล่าหนึ่งจากประเทศอินเดีย กลุ่มผู้ทำสมาธิหลายพันคน รวมตัวกันที่เมืองหนึ่ง เพื่อภาวนาให้เกิดความสงบ ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งสูง หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออัตราการก่อเหตุรุนแรง ลดลงทันทีในช่วงเวลานั้น อีกตัวอย่างหนึ่งที่อเมริกาในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ผู้คนกว่า เจ็ดพัน คนทำสมาธิพร้อมกัน เป็นเวลาสามสัปดาห์ และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออัตราการฆาตกรรมในวอชิงตันดีซี ลดลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าจิตของคนเพียงไม่กี่พันคน สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง ให้คนอีกหลายล้านได้จริง บางทีความสงบที่เราสร้างจากภายใน อาจมีผลมากกว่าการต่อสู้หรือการเรียกร้องใดๆ เมื่อประเทศไทยเรารวมจิต ลองจินตนาการดู ถ้าคนไทยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ หรือประมาณ เจ็ดแสน คน หลับตาเข้าภาวะสงบพร้อมกันในเวลาเดียวกัน แผ่นดินนี้จะสว่างเพียงใด เมืองจะเงียบสงบเพียงใด ผู้คนจะอ่อนโยนต่อกันแค่ไหน เราไม่จำเป็นต้องมีศาสนาเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องมีความเชื่อเดียวกัน ขอเพียงมีจิตเดียวกันจิตที่อยากเห็นโลกสงบ การทำสมาธิหมู่จึงไม่ใช่พิธีกรรม แต่มันคือพลังแห่งความสามัคคีในระดับจิต ที่สามารถเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนโลก และเปลี่ยนมนุษย์ได้ในคราวเดียว และนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยกำลังจะร่วมสร้างในครั้งนี้ คำเชิญจากหัวใจ เราขอเชิญคุณ ร่วมกันสร้างคลื่นแห่งสันติภาพ ด้วยพลังสมาธิหมู่ ไม่ต้องมีประสบการณ์ ไม่ต้องมีความรู้ลึกทางธรรม แค่ตั้งใจและหลับตา ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาของทุกวัน เราจะนั่งพร้อมกันทั่วประเทศและทั่วโลก เพื่อส่งคลื่นแห่งความสงบออกไปยังทุกชีวิต คุณอาจอยู่ที่บ้านอยู่ในรถอยู่ในห้องของคุณ ไม่สำคัญเลยว่าจะอยู่ที่ไหน เพราะพลังจิตไม่มีพรมแดน เพียงแค่คุณตั้งใจสงบในใจของคุณ คุณก็คือส่วนหนึ่งของแสง ที่โลกต้องการในเวลานี้ ลองจินตนาการว่า อีกเพียงหนึ่งปีจากนี้ ผู้คนทั้งประเทศไทย และผู้คนทั่วโลกเริ่มตื่นขึ้นพร้อมกัน ทุกคืนก่อนนอน เสียงระฆังแห่งสันติภาพดังขึ้นในทุกประเทศ เด็กๆเรียนรู้การหายใจรู้ตัวก่อนเรียนหนังสือ พ่อแม่หลับตาพร้อมลูกก่อนนอน เมืองใหญ่ที่เคยวุ่นวายกลับเต็มไปด้วยความสงบ ผู้คนยิ้มให้กันโดยไม่รู้ชื่อกันเลยด้วยซ้ำ และประเทศไทย กลายเป็นศูนย์กลางแห่งพลังสันติของโลก ทุกวันในเวลา ยี่สิบนาฬิกา แสงแห่งสมาธิจากคนไทยหลายล้านดวง แผ่กระจายทั่วผืนแผ่นดิน คลื่นพลังนั้นพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เชื่อมกับจิตของผู้คนทั่วโลก โลกทั้งใบสว่างด้วยพลังแห่งจิตสงบ ไม่มีสงครามไม่มีการแบ่งแยก มีเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ที่เข้าใจมนุษย์อีกคนหนึ่ง และทั้งหมดเริ่มต้นจาก จิตหนึ่งเดียวของพวกเราในวันนี้ พลังแห่งความสงบ ช่วงพลังแห่งความสงบที่เปลี่ยนโลก ขอให้คุณค่อยๆ หามุมเงียบๆชักที่หนึ่ง นั่งในท่าที่สบาย หลับตาลงช้าๆ แล้วค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ รับรู้ถึงลมหายใจที่ไหลเข้า และลมหายใจที่ไหลออก ไม่ต้องพยายามทำอะไร แค่รู้ตัวว่าตอนนี้ฉันกำลังหายใจอยู่ ทุกครั้งที่หายใจออก ให้ปล่อยความเหนื่อยความกังวล และความคิดที่หนักไว้ทั้งหมด ทุกครั้งที่หายใจเข้า ให้รับพลังแห่งความสงบเข้ามาในใจ ตอนนี้ จงรู้สึกถึงหัวใจของคุณ ที่เต้นอยู่กลางอก เบาและนิ่ง ให้คุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณกำลังเปล่งแสงอ่อนๆ แสงแห่งความสงบ แสงแห่งความรัก แสงแห่งสันติ และแสงนี้ค่อยๆแผ่ขยายออก จากหัวใจของคุณไปทั่วร่างกาย จากร่างกายของคุณออกไปสู่บ้าน จากบ้านของคุณออกไปทั่วเมือง จากเมืองสู่ประเทศ และจากประเทศสู่ทั่วโลก เห็นภาพโลกทั้งใบค่อยๆสว่างขึ้น เห็นผู้คนยิ้มให้กัน เห็นความโกรธแปรเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ เห็นความกลัวแปรเปลี่ยนเป็นความรัก พลังแห่งความสงบในใจคุณ กำลังส่งผลไปยังทุกชีวิตในจักรวาล เพราะจิตของคุณไม่ได้แยกจากใครเลย เราทุกคนเชื่อมโยงกันด้วยแสงแห่งจิตเดียวกัน หายใจเข้ารับความสงบ หายใจออกส่งความรักออกไป หายใจเข้ารู้สึกถึงความนิ่ง หายใจออกแผ่ความสว่างไปทั่วโลก ขอให้คุณอยู่กับความสงบนี้สักครู่หนึ่ง รู้สึกถึงความสบายความปลอดภัยและความอบอุ่น โลกนี้กำลังหายใจพร้อมคุณ ตอนนี้ คุณคือส่วนหนึ่งของพลังจิตรวมหมู่ ที่กำลังเยียวยาโลกใบนี้ด้วยความเงียบ โลกที่สงบเริ่มต้นจากใจที่สงบของคุณ ขอให้คุณค่อยๆหายใจลึกอีกครั้ง รับรู้ถึงร่างกาย รับรู้ถึงลมหายใจ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้น ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและสันติ ขอให้คุณจำไว้ว่าความสงบ ที่คุณรู้สึกในตอนนี้ไม่ได้จบที่นี่ มันกำลังแผ่ขยายต่อไปในทุกลมหายใจของคุณ ทุกครั้งที่คุณหลับตา ทุกครั้งที่คุณหายใจอย่างรู้ตัว คุณกำลังร่วมสร้างสนามพลังแห่งสันติภาพให้โลกใบนี้ จงทำสิ่งนี้ต่อไปวันละไม่กี่นาที เพราะทุกจิตที่สงบคือแสงสว่างหนึ่งดวงของจักรวาล และเมื่อแสงนับล้านดวงรวมกัน โลกทั้งใบจะสว่างจนไม่เหลือที่ว่างให้ความมืดอีกต่อไป แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อส่งต่อพลังแห่งความสงบ ชวนคนที่คุณรักให้มาร่วมหลับตาพร้อมกัน ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาของทุกวัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ไม่กี่นาที เพราะเมื่อหัวใจนับล้านเต้นในจังหวะแห่งสันติ ประเทศไทยของเราและโลกทั้งใบ จะเริ่มเต้นในจังหวะแห่งความรักอีกครั้ง ขอบคุณที่คุณร่วมเปลี่ยนโลกในวันนี้ ด้วยเพียงการหลับตาและสงบอยู่กับลมหายใจ ขอบคุณที่คุณร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ของการเปลี่ยนประเทศไทยของเราและโลกใบนี้ อย่าประมาทพลังแห่งจิตใจของมนุษย์ เพราะแม้เพียงหนึ่งจิตที่สงบ ก็สามารถปลุกคลื่นแห่งสันติภาพให้เกิดขึ้นได้ทั้งโลก เรามาเปลี่ยนโลกนี้ ด้วยความเงียบด้วยความสงบ และด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยรัก สุดท้าย หากข้อมูลในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขาเช่นกัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน หากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเอง และจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ